ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างเอ่อพลุนะครับนี่ ที่ผมสร้างไว้เลยนะครับ เอ่อมันโคตรสุดยอดนะว่าได้เลยนะครับ ดูนะครับ เรากดปุ่มตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ ที เอ็น ที ก็จะออกแล้วเราก็ลงไปเหยียบตรงนี้ครับ โอ้โห ถือท้องฟ้าเห็นก้อนเมฆ สุดยอดนะ ดู ไปดูวิธีสร้างกันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับมีนี่นะครับ เออ ไอ้นี่นะ นี่นะครับ ดูตรงนี้ นี่นะครับ ก็สายเลสโตนนะครับก็ปุ่มนะครับ ก็ ที เอ็น ที แล้วก็เป็น ถังน้ำนะครับ ก็เออนี่นะครับ ไฟอะไรเนี่ย ต่อไปก็ เอ่อ แค่นี้ใช่ไหมเออ ต่อไปก็มาอย่างนี้ครับ วางมาอย่างนี้ครับ สามแถวอย่างนี้นะครับ เหมือนเราสร้างประตูนะเอ่อมังกรนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ ก็ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ป๊อป แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไปก็ใส่อันนี้ตรงกลางนะครับนี่ตรงกลางตรงนี้ ปึ๊บ ก็วางน้ำเข้าไป วางน้ำให้มัน เท่ากันนะครับ อึบอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็ กดย่อนะครับแล้วก็วางสายเลสโตนไป วางตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบ ชึบ โอเคครับต่อไปก็ ใส่ ที เอ็น ที เข้าไปนะครับ
หนูสงสารพ่อแม่ แต่บางทีหนูก็เห็นแก่เงิน
ใส่ ที เอ็น ที นะครับ ใส่ ที เอ็น ที เข้าไปนะครับเอา ใส่เข้าไปเลยปึ๊บ ปึ๊บ ก็ ปั๊บ อ่าแล้วก็ ตรงนี้นะครับ นี่อย่างนี้ครับปั๊บ โอ้ยแหลกมากเลยครับเครื่องผม นี่นะครับ เออ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ ใส่เข้าไปอีกเลยนะครับผม ใส่เข้าไปเยอะๆเลย นะครับ หมดยังอ่าเหลือสามช่องตรงนี้ อึ๊บ จึ๊บ โอเค ใส่เข้าไป ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย จะไปเอาสายเรดสโตนกับปุ่มมานะครับ ปุ่มมาแล้วก็ ต่อสายมาอย่างนี้นะครับ ต่อมาปึ๊บ ก็วางปุ่มเข้าไป วางปุ่มอ่า ต่อไปนะครับมา มายืนอยู่บนตรงมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ และ ไอ้กดปุ่ม กดไม่ได้ว้า กดปุ่ม อย่างนี้ครับแล้วก็รอ ดูนะครับปุ่ม สูงอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เออ เนี่ยเป็นไงครับ สุดยอดถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว